แล้ววันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ FiveM EP ที่ 6 แล้วนั่นเองครับผมคนฮะและซึ่งวันนี้นั้น เราจะปกป้องหัว new player บนหัวเราได้หรือไม่ครับผมคนฮะเนื่องจากว่าพอเรานั้นโดนแทงคากาลาดเลยนั่นเองครับผมคนดูฮะเพราะว่าเรานั้นได้ไปพัวพันกับลูกสาวผู้มีอิทธิพลนั่นเองครับผมคนดูรวมไปถึงการทาชีพใหม่ที่ทำให้เรารวยแบบไม่ต้องฟาร์มกันเลยทีเดียวครับผมคนดูฮะและที่สำคัญกว่านั้นเลยก็คือวันนี้เราจะเจอสายใหม่หรือไม่ครับผมฮะหากพร้อมแล้วก็เราไปรับชมกันได้เลยฮะไปกันเลย let's go ขอฟังฟรีได้ไหมครับ
ไม่ฉันขอดีใจ ที่เธอรักเขา
คิดถึงหวานใจในวัยหนุ่มแต่กูไม่ได้เกย์นี่หว่า
ไม่ฉันขอดีใจ ที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่ ทำให้เธอคลายเหงา
ผมว่าหัวเขียวมันยืนร้องไห้แล้วก็ดูเชื่อผมไหมมันยืนร้องไห้แน่ๆเลยครับผมนะเดี๋ยวผมโทรหาน้องชายผมก่อนแล้วกันนะคนดูฮะเพื่อที่จะว่าขอเงินเพิ่มได้ อยู่ปะเนี่ยไม่เคยจะอยู่เลยเหรอเนี่ยให้ตายเถอะว่ะ และนี่ก็ไม่เคยจะรับกูสักทีหนึ่ง แล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอกับ สายใหม่หรือเปล่านะครับผมคนดูฮะ ก็นั่นแหละคนดูฮะ3 EP แล้วเรายังไม่เจอสายใหม่เลยนะครับผมคนดูฮะและในระหว่างที่เรากำลังยืนอยู่ที่กาลาดนั้นนะครับผมคนดูฮะเราก็ได้ข้อมูลสำคัญบางอย่างที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆครับผมฮะซึ่งในประเทศนี้นั้นมีในส่วนของดราก้อนบอลด้วยนั่นเอง
หาซื้อดราก้อนบอลหาซื้อดราก้อนบอลดรา
ไอชิ้น
เฮ้ยมีดราก้อนบอลด้วยเหรอ
นะครับก็
สวัสดีครับ
ผม
ครับผมว่าอย่างไร
มันมีดราก้อนบอลด้วยเหรอครับผม
มีครับมีต้องเติมกาชา
ไม่มันเอาไว้ทำอะไรฮะผมขอถามได้ไหมฮะ
อันนี้ชื่ออะไรครับอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
เอาดราก้อนบอลสะสมให้ครบ 7รูเราจะสามารถถวายและขอพรจากเทพเจ้ามังกรได้
ก็นั่นแหละครับผมเราสามารถขอพรจากเทพเจ้ามังกรได้แต่ว่าประเด็นคือต้องเติมกาชาด้วยเองครับผมก็ดูฮะซึ่งไม่รู้ว่าหายากหรือเปล่านะหรือว่าต้องหาครบ7ลูกด้วยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่ออะไรครับเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่ออูดครับผม
ขอตรวจบัตรนะครับคุณอุด
หาซื้อดราก้อนบอล
ตรวจ ผมไม่ได้ใส่รูปไว้นะ
เดี๋ยวผมพาไปถ่ายรูป เดี๋ยวพาไปถ่ายรูป
ทำไมนะ <laughs> แล้วเป็นผู้ชายนะพวกจะดูได้แล้วเหรอ
ไม่ เอ้ย
คืออะไรอ่ะก็นั่นแหละฮะคุณดูฮะเหมือนเราจะเจอกับแก๊งเสื้อสีครีมครับผมฮะอยากจะดูบัตรของเราไม่รู้ว่าเขาจะดูไปทำไมนะครับผมว่าผมเป็นผู้ชายหรือว่าอะเดะหรือว่าแหมเป็นใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าในส่วนตัวแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเราควรทำไปทำไมนะครับผมคุณดูฮะแต่หลังจากที่เราทำเสร็จนั้นนะครับคุณดูฮะบอกเลยว่าเราจะได้เห็นข้อดีของการทำบัตรมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับผมก็เด้อโอ้ที่เดิมเลยดีกว่าคนดูที่แห่งนี้นะครับผม
ผม
ที่เดิมเลยนี่ขออนุญาตใส่รูปก่อนละกันนะครับผมคนดูฮะคิดว่าน่าจะใช่นะครับผมคนดูฮะ ทีนี้ส่งเรื่องไปเลย เฮ้ยฝาแฝดของเราก็ดูฮะก็นั่นแหละฮะขออนุญาตใช้รูปเดิมเลยก็แล้วกันเพราะว่ารูปนี้ค่อนข้างจะปั่นดีนะครับผมรูปดีๆเราไม่ใช้ครับผมฮะเราใช้รูปแบบ <laughs> กลัวส้นตีนก็แล้วกันพี่ชายชื่อแก๊งอะไรเนี่ยพี่
ชื่อสีดาทีบครับ
อีกที
สีดาทีบ
สีดาถีบเหรอ
ครับผม
มันแปลว่าอะไรครับผม
มันแปลว่าสีดาครับ
แล้วก็ถีบ
ครับ
เอาอีกทีมันมีความหมายยังไงนะสีแบบสีดากระโดดถีบอย่างนี้เหรอ
ครับผม
อย่างนั้นเลย
เล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดฮะหัวแก๊งตั้งครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
<laughs> สีดาถีบ <laughs> สีดากระโดดถีบนะครับผมชื่อแก๊งคือนางสีดากระโดดถีบถือว่าเป็น ชื่อที่ดีนะครับผมก็ดูฮะแน่นอนครับผมก็ดู
เดี๋ยวให้พี่สาวดูให้สาวดูก็ได้ไหม
มันจะอายเอานะ
ไม่อายหรอก
มันอายอ่ะ
มันจะอายเอานะ
มันดู
อายไม่อายไม่อาย
และพอหลังที่เราทำบัตรเสร็จเจ้าหมอนี่ก็มาส่งเราที่กาลาดนั่นเองครับผมก็ดูฮะ
ยังไงอะลูกมังกรอะ
มันเป็นดราก้อนบอลไง
มันมีจริงเหรอก็ดูฮะไอ้
แล้วมันได้มาจากที่ไหนอะ
ดราก้อนบอลเนี่ย
มันได้จากการเติมกาชา
ผมเริ่มอยากเห็นแล้วว่าเขาดู
มันเป็นลูกกลมลูกกลมๆเลยเหมือนลูกดราก้อนบอลพี่เคยดูหรือไม่
พี่ไม่เคยปิดเองไหม
ถ้ามีโอกาสผมจะหาดราก้อนบอลกันแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะและเจ้าหนุ่มแก๊งนี้ก็ให้เงินเรามาด้วยนะครับผมก็ดูฮะ
พี่ชายอุดเปล่าอะไร
อุ้ย ให้เงินเหรอครับผม
เอาเปล่าครับให้มาม่าไปกิน
โอ้3353ครับผม อุ้ยขอบคุณมากครับผมขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผมแต่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับผมก็ดูฮะ
แล้วพี่ชายจะมาเล่นประเทศนี้ยาวไหมเนี่ย
ผมเหรอ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็เรื่อยๆครับผม
พี่ชาย
จนกว่าจะแบบ
คุ้นว่ะ
จนกว่าจะโดนใบแดงอ่ะค่อยๆออกอ่ะ
อ่ะไม่เอาสิพี่แต่พี่ชายเสียงคุ้นๆนะ
ใช่เหรอผมเหรอ
ใช่
ไม่น่านะครับผม
เหมือนเคยเจอในแอปแดงอ่ะ
ไม่น่านะครับผมน่าจะมั่วหน้าเนี้ย
จริงๆเสียงคล้ายๆเลย
คล้ายๆใครครับผม
มัน
กูว่าใช่
ได้อะดิ
โอเคโอเคโอเค
โอเคฮะ
ก็นั่นแหละคุณดูฮะเหมือนว่าจะเป็นน้องชาย love ของเรานั่นเองครับผมคุณดูแม่แฝงตัวอยู่ที่จริงๆสำหรับน้องชายของเรานะครับผมคุณดูฮะและเมื่อเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับผมฮะเรื่องเลวร้ายก็ได้เกิดขึ้นตามมาด้วยเช่นกันแต่ผมอยากเติมดราก้อนบอลน่ะ
กระเป๋า
น้องชายว่าคุ้มหรือเปล่า
ชาน
พี่ชายผมสีน้ำเงินโสดไหมคะหนูโสดค่ะพี่โสดปะคะ
โสดครับผมโสด
กูว่าแล้วไง
ผมไม่เกี่ยวนะครับผม ผมไม่เกี่ยวนะครับผมเนี่ย
ว่าอะไรนะพนมเมื่อกี้
เปล่าครับผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับผมขอโทษครับพี่ผมไม่ได้พูดอะไรเลย
ใจเย็น อันนี้ผู้เล่นใหม่เอง
ใช่ผมเล่นใหม่โอ้โหเกือบไปแล้วมาถึงเกือบจะโดนกระทืบแล้วไหมล่ะ
อย่าไปซื้อในนี้นะครับอย่าไปซื้อในร้าน
น่ากลัวก็ดู
รอซื้อมือสองดีกว่าครับ
นี่ควรจะซื้อรถมือสองหรือมือหนึ่งดีครับผม
เอามือสองดีกว่าครับมือสองดีกว่า ถ้าเรามีตังค์เยอะเราซื้อมือสองดีกว่าครับ
แต่ตังค์น้อยอะดิ
ครับ
ไม่มีเลย
ผมมี700พี่ซื้อคันไหนได้ไหม
ไม่น่าได้จักรยานได้ปะ
ว่าไงพี่โสดปะ
ไม่โสดครับผม
ไม่ครับ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่
ไม่ครับผม
เกือบตายแล้วพี่
หนูไม่น่าตรง
อย่า ไปดีกว่า ไม่อยากจะซวยหาตีนจริงๆเลยว่ะคนดู ผู้หญิงนี่มันหาตีนจริงกูไปก่อนมาแล้วคนดูถือมีดมาแล้ว <laughs> ถือมีดมาแล้วคนดูเฮ้ย
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
พี่จะถามอะไรนะ
ไม่ได้ถามเลยรู้ทุกอย่างแล้ว
ไม่รู้
พี่ชายช่วยผมด้วยอุ้ยอุ้ยชักมีดแล้วคนดู เจอแหละไปเกียร์อะไรเสร็จเลยไป
พี่ชายชื่ออะไรครับ
อ๋อผมเหรอผมชื่ออูดครับผมชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่อัด
พี่อูดชอบเด็กไหม
ไม่ชอบไม่ชอบอันตรายเนาะเผลอแป๊บเดียวบัตรผู้เล่นใหม่แล้วก็จะปิวแล้วว่ะพวก
เกือบพี่เกือบ
ใช่โอ้โหแม่ง
พี่โสดหรือเปล่าเนี่ย
มาร์คที่แต่งรถให้คนนี้ดิ
ไม่โสดครับผมมีแฟนแล้วครับรักแฟนด้วยครับผมโอ้ไปดีกว่า
พี่อูดพี่เราไปไหน
ฟังชัดๆนะ
ไปดีกว่า นี่อยู่นานกว่านี้ส้นตีนแน่ๆมาพูดเล่นใหม่ผมไปแน่ๆคนดูเอาไปก่อนดีกว่าเฮ้ยโคตรน่ากลัวก่อนนั่นแหละฮะคนดูฮะชะตาเกือบขาดเลยทีเดียวนะครับผมขออนุญาตไปจากที่นี่ก่อนกันแล้วกันซึ่งจริงๆก็อย่าไปว่าพี่สาวคนนี้เลยครับผมดูฮะเพราะว่าเหตุการณ์หลังจากนี้นั้นพี่สาวคนนี้จะกลายเป็นผู้มีพระคุณของเรานั่นเองครับผมก็ดูฮะและซึ่งเราจะมาเจอกันเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับผมก็ดูฮะนอนสักตื่นอีก500แต่เราได้เงินมาจาก FC อ่ะง่ายคือ FC กว่าแบบรู้ใจอ่ะ10,000นะครับผมก็ดูฮะพี่ขอบคุณมากนะครับ FC น้องชายเลิฟของพี่ ขอบคุณมากครับผม
ดูบัตรพี่ดิ
บัตรผมเหรอ
ขอเซ็กหน่อยพี่ขอเซ็กหน่อย
เซ็กหน่อยเซ็กหน่อย โอ้ย
โอ้ยนี่คืออะไรครับเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะคือหล่อใช่ไหม
โอ้ย
จริงพี่
เอางี้ดีกว่าหน้า OC เหมือนหน้า IC พี่ไหมน้อง
เอ้ยข้างนอกหล่อข้างนอกหล่อกว่าเยอะเลยพี่
โอ้โหอันนี้อวยปะเนี่ย
ไม่
อวยพี่ไม่อวยไม่อวยจริงพี่จริง
3166
ไม่มีตังค์หรอกครับ
ไม่ผมไปทำมาแล้วแต่ไม่รู้รูปมันขึ้นหรือเปล่า
เองลองกดเลยน้อง
กดใช้ใช่ไหม
ใช่ งาขึ้นแล้วใช่ไหมที่ผมยาวๆใช่ไหม
ใช่พี่ยาวถึงหลังเลย
แต่แมสสีขาวใช่ไหม
ใช่แมสขาวตาส้ม
ใส่เสื้อพละหรือเปล่า
ใช่เสื้อพละสีดำ
ก็ถูกแล้วดิใช่แล้วคนนี้แหละถูกแล้วน้อง
ถูก
ขึ้นแล้วและเราก็ได้รู้ว่าการหาเงินนั้นมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับพวกก็ดูฮะ
ทำอะไรกันหรอ
กำลังงงว่ามัน re เซิร์ฟกี่โมงครับผม
ใช่ครับ
6 โมงเช้า
โอเคครับ
อ๋อโอเคออกมาครับผม
โอ้ยตั้ง
ความทันไหมเนี่ย
นานอ่ะถอดเกิมหน่อยครับ ถอดรองเท้าใส่ใหม่
ทำไมอ่ะ
หน้าเขามันเป็นหน้าแก่
พี่ชายของพี่ก็แก่ครับ
อันนี้ไม่ได้ส่วนผมใช่ไหม
ไหนขอดู
สัญญากับผมได้ไหม
ว่า
ถ้าเกิดดูแล้วห้ามขำนะ
วิใครมันจะไปขำลงพี่
เงาสิถ้าขำกูด่านะ ขำดิ
พี่มีเงินใช้กันไหมคะ
อุ้ยไม่มีครับผมไม่มีฮะเอางี้แล้วกัน โอนตามความสวยอะงี้ดีกว่า สวยแค่ไหนโอนเท่านั้นอะ3350อะอุ้ยขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับพี่สาวคนสวยอุ้ยใจดีได้เงินมาแล้วฟาร์มแบบสบายๆว่ะ ถ้ามีโอกาสจะบวชให้นะครับผม ไปได้เงินแล้วไป ลุย
ไปไหนพี่ไปไหนพี่ได้มาเท่าไหร่พี่ได้เท่าไหร่
พี่ได้มา 5,000 น้องได้เท่าไหร่
ได้เท่ากันพี่เท่ากัน
ก็ถือว่าฟาร์มไวเนาะตรงนี้ใช่ไหมมันคือการฟาร์มอย่างหนึ่งอะใช่ไหมล่ะก็นั่นแหละครับผมก็ดูฮะใครจะไปคิดเราว่าการแลกบัตรนั้นก็กลายเป็นอาชีพได้ครับผมก็ดูฮะสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับผมก็ดูฮะและแล้วภัยพิบัติระดับการหลัดแดงก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนั่นเอง
พี่โสดไหมพี่
ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
เอาอีกแล้ว
เอาป๊าป๊าหนูไม่อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรครับผมมีแฟนแล้วครับ สักวันหนึ่งผมลิขิตก็จะมาหาเธอเองก็จะมาในรูปแบบของผู้ชายเสื้อดำก็ได้
จริง
ผู้ชายแต่ผมหน้าม้า
จริงใส่ตุ้มหูด้วย
ใช่ใส่ต้มหู อาจจะใส่รองเท้าสีขาวด้วยก็เป็นได้
ใช่มีตังค์16 ล้านอะไรประมาณนี้
ก็เจ๋ง
คนไหนอ่ะ
มองดีๆมองไกลไปไหนเนี่ยอะเขาจะอยู่ใกล้กว่าที่คิดก็ได้
จริง
ใช่ไหมล่ะ
คนใกล้ตัวที่ไม่ใกล้ตัว
มันเริ่มแปลกๆแล้วนะ
คนไหนอ่ะ
มองดีๆใกล้กว่าที่คิด
ไหนพี่ส่งมาดิ
เห็นไหมล่ะพ่อหนุ่มความรักเริ่มผีบ้าน
ผู้ชายดูก่อนให้ผู้ชายเปิดก่อนนะผู้หญิง
เราอาจจะเป็น
ไม่ใช่
นี่ไงพี่เราเจออาชีพเราแล้วไง
นี่ไงเรากามเทพไง
หนูก็อยากมีหวานใจแต่นั้นเองหนูอยู่มาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีหวานใจสักคนเลย
สักวันหนึ่งถ้าเกิดเราเจอกันข้างหน้าเราจะตามหามาให้กันแล้วกันนะ
หนูเอาพี่ได้ไหม
ไม่ได้จะชอบแบบไหนเดี๋ยวหาให้
ชอบทรงพ่ออ่ะ
อุ้ยไม่ได้ก็บอกไม่ได้เอาดี
ๆชอบทรงพ่อ อย่าหนูชอบพี่อ่ะ
ๆไม่ได้
หนูชอบพี่อ่ะ
ก็บอกว่าอย่าพี่เป็นเกย์ผัวพี่อยู่นั่นน้อง
พี่เป็นเกย์เหรอ
ใช่ผัวพี่ยืนอยู่เนี่ยนะครับน้องเนี่ย
จริงค่ะ
น่ะ
พี่ไม่ชอบหนูหน่อยเหรอ
ก็บอกว่าพี่เป็นเกย์ครับน้องเนี่ยผัวพี่เนี่ย
พี่ไม่ชอบหนูหน่อยเหรอ
แต่พี่เป็นเกย์ครับผมเนี่ยผัวพี่อะยืนอยู่นั่นนะน้องผัวพี่เนี่ย
ไหนหนูขอดู
น้องจะจีบพี่ตอนหน้าผัวได้ยังไงเหรอ
หนูขอดูรูปหน่อยหนูให้ตังค์
เฮ้ยได้เลยครับผมคนสวยขอตังค์ด้วยครับ3353ครับ
ทำไมพี่ไม่ขอดู
มันเป็นฟิลเตอร์แม่ได้ขำหน้าพี่เลยครับน้อง
ทำไมทุกคนที่เช็คต้องขำด้วยวะ
เออจะขำอะไรอ่ะอุ้ยขอบคุณครับผมอุ้ยขอบคุณมากครับก็อย่างที่บอกครับผมดูฮะโชว์บัตรก็ได้เงินเหมือนเดิมนะครับผมรวยเลยเราอย่างน้อยคนดูว่ายังคิดใครจะคิดว่าการให้บัตรคนดูนี่เราจะได้เงินด้วยนะครับผมคนดูอุ้ยอาชีพนี้เจ๋งแจ๋วนะครับผมได้มา20,000แล้วอยู่เฉยๆได้เงินมาโคตรเยอะนะครับผมวันนี้ ไม่ต้องไปฟาร์มหรอกน่ารักที่สุดเลยสุดสวย
เราก็ดูไงว่าเขาน่ารักไง
เอางี้ดีกว่าไม่ได้อวยนะจากใจเลยคือน่ารักที่สุดในกาลาดสีแดงนั่นแหละ
โอ้โหมีแต่คนแก่
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ๆโอ้โหด้วยครับ
พี่ทำอะไรครับเนี่ย
นินทาสดังเลยนะครับผม แม่ตอนนี้พี่ชายได้มา 20,000 และยืนแป๊บเดียวจากการยืนที่กระดาษอย่างเดียวเนาะ
เราเปลี่ยน พื้นที่การทำมาหากินไหม
แม่อาชีพนี้มันรวยว่ะ
เสียสัก100,000วันนี้หนูอยากเสียสัก100,000
โอ้ยพี่
สาว
พี่สาวคนสวย
อะไร
รับผมเป็นลูกสมุนไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
โอ้พี่สาววันนี้น่ารักกว่าทุกวันเลยนะเนี่ยก็นั่นแหละฮะเหมือนว่าตอนนี้เราได้เจอกับลูกเศรษฐีนั่นเองครับผมก็ดูฮะเพราะงั้นแล้วเพื่อความมั่งคั่งในอนาคตนั้นเราขออนุญาตฝากตัวมาเลยแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะเพื่อจะโชคดีรวยแบบทางลัดนั่นเอง
เฮ้ยอะไร
ไปอยู่ให้รถมันเหยียบทำไม
เฮ้ย
รถโคตรสวยเลย
สวย
เหมือนพี่สาวเลยและเราก็ได้รู้ข้อมูลที่สำคัญหากเราเป็นยาจกสไตล์ในประเทศนี้นั่นเองครับผมจากพี่สาวคนนี้นั่นเองคันเท่าไหร่ครับเนี่ย
500,000แต่งเบ็ดเสร็จประมาณ500,000
500,000มันก็แพงสำหรับพวกผมแล้วแหละ
สำหรับเราทั้งชีวิต
ใช่สำหรับเรามันคือทั้งชีวิตอะ
500,000บางคนมันเป็นแค่เศษเงินเนอะ
โอ้โห
ผมเนี่ยก็ได้แค่10,000ผมก็ดีใจแล้วแหละตอนเนี้ย
จริง
บอกเลย
เนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยเดี๋ยวเผลอๆจะได้รถมาฟรี
ใช่เหรอ
เอาดี
เอาดี
ถ้ามันถึงเวลาประมูลรถอ่ะไอ้แก๊งพวกแก๊งที่เขามีรถเยอะๆเขาจะเทรถออก
อุ้ย
มันตลาดมือสองอะไร
เส้นทางสู่รถฟรี
หนูอยู่กับผู้ชายสองคนอยู่ตรงกองปูนอ่ะลุงกระดาษแก๊งนี่แหละ
พี่
อยู่ไหนอ่ะ
พี่
รวยไหมครับผม ผมขอไปฝากตัวกับคุณลุงได้ไหมครับผมเผื่อคุณลุงจะเอ็นดูให้เงินผมบ้างอะไรเงี้ยแบบคนสมุนรับใช้พี่สาวอะไรเงี้ย
รับใช้นาย
ได้ไหมครับผม ผมฝากตัวรับใช้อ่ะ
คิม
นี่แหละพวกเส้นทางรวยของเราเว้ย
จริง
เอาเว้ย
เราจะเป็นผ้าคีริ้วห่อทอง
ถูก
แต่คนนี้คือใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับเอ็งโอ๊ตหรือเปล่า
โอ๊ต
โอ๊ตใช่โอ๊ตไหมเนี่ย
เด็กวัด
โอ๊ตเด็กวัดอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาใช่ด้วยและแล้วลุงของพี่สาวคนนี้ก็มานั่นเองครับผมก็ดูฮะ
ลุง
อุ้ยนี่มันผู้ชายสุดหล่อนี่นาสวัสดีครับผม
ครับผม
เว้ยผมมาฝากตัวครับผม
อ๋อฝากตัวหลานนะ
ใช่ครับผมเป็นสมุนรับใช้เขาอะครับผม
เขาไม่เอาหนูอะลุง
เขาไม่เอาหนูเหรอคนไหน
บอกว่าหนูรวย
ไม่ ผมเป็นเกย์เงียบหัวผมอยู่นี่ผมจะเอาได้ไงล่ะครับ
อ๋อลูกความจริงถูกเปิดเผยว่ะ
ใช่ผมเป็นเกย์ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ผมเป็นเกย์เขาก็ไม่เชื่อผมอะ
แล้วว่าแต่เมื่อไหร่พี่จะเลิกกันนะ
เมื่อไหร่จะเลิกกันนะ
รักกันดีไม่เลิก
จะเลิกไม่เลิกครับจะเลิกไม่เลิก
เลิกครับเลิกแล้วครับเลิกแล้ว
ผมไม่รู้จักเขาเลยครับไม่รู้จักเขาเลยครับใครอ่ะ
เอ็งใครอ่ะไม่รู้จักกันเนี่ยใครอ่ะ
ลุงนิทานเนี่ย
หนูชอบรุ่นพ่อดิหนูชอบหน้าตาเหมือนพ่อ
โอ้โห เฮ้ยจะเอาผมไปได้เลยไม่นะไม่เอา
ว่าแต่หนูอยากทำให้คนแถวนี้เหมือนกันนะลุง
ได้ดิลุงมีห่ออยู่สองห่อ
นี่ไงพอดีเลยลุง
ไปละเจอกันวะ ไปละ อย่าพี่ชายอย่าทำผม
ไปนะพวก
อย่าทำผม
เอ้ยผู้เล่นใหม่ไม่มี
ว้า พี่อย่าจะแทงว่ะ กูทำอะไรผิดนะอย่าไปทำอะไรเลย
นะพวก
อย่า
เนี่ยลูก
ดูผิดอะไรกันเลย
อะไรกันอ่ะ
ผมว่า
ไม่นะ
ไม่
เอ้าแทงเขาทำไมอ่ะ
กูโดนอะไรวะเนี่ย
เขาเป็นแฟนกันใช่ไหม
เขาเป็นแฟนกัน
ไอ้หมอนั่นก็ตาย
พวกนายสองคนต้องมีเรา
เราให้
ใช่เหรอกิม
ไม่มีนายก็ต้องไม่มี
หัวกูตาย
พวกนายสองคนต้องมีความรักกันมาได้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เข้าใจไหม
กูมาเจออะไรวะเนี่ยอุ้ยเขาให้ยามาด้วยนะครับผมโอเคเหมือนจะแกล้งเล่นหรือเปล่าใช่ไหม
จริงๆแล้วน่ะ
เข้าใจไหม
ผมไม่ใช่แฟนเขา
<laughs>
เขาแอบอ้างเขาแอบอ้างอ่ะเขาแอบอ้าง
โอ้ยผมเป็นอะไรครับเนี่ย
นี้มีคน
เป็นลม
มาตีสมองคุณไป
อ๋อโอเคครับผมถึงว่าแต่ทำไมพี่ชายมีดเปื้อนนะพี่
มาเปล่าครับเปล่าเปล่าเมื่อกี้
อ๋อโอเคครับผม
พี่
หั่นหมูมาดิ
ทำไม
สงสัยคิดไปเอง
ทำไมผมรู้สึกหายใจไม่เข้าออกอ่ะ
เฮ้ยเหมือนท้องเป็นรูอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ส่ง เฮ้ย
เด็กท้องโบเหรอ
เด็กท้องโบอ่ะน่าจะหิวแหละ
ใช่ใช่หิวข้าวเป็นไก่จ้ออ่ะ
ต้องกินไก่จอไหม
ไปหาอะไรกินดีกว่าวะแถวนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ
ใช่ใช่
เอ้ยไปไปไป
ไปดีกว่า <laughs> กูไปดีกว่า
เพนปั๊มได้เลยครับเพนอ่ะ
ขอบมากครับขอบมากครับ
ได้ครับได้
และหลังจากนั้นพี่สาวคนสวยก็อาสาที่จะพาเราไปทัวร์เมืองแล้วก็ไปแนะนำสิ่งต่างๆรวมไปถึงการทำ quest ให้แก่ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผมถือว่าน่ารักมากแม้ว่าระหว่างทางที่เจอกันอาจจะอันตรายแล้วก็โดนแทงไปนิดหน่อยนะครับผมก็ดูฮะแต่โดยรวมแล้วเขาก็เป็นคนดีมากเลยนะครับผมก็ดูฮะ
เขาเหงาอะไรทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ
ทักทุกคนจริงๆเว้ย
พี่ไปด้วยกันไหมพี่
<laughs>
ไปไหนครับ
ไปแล
ไม่ค่ะต้องรักน้องเสียดายพี่
นฟ้า
เขาน่าจะโสดด้วยมั้งเนี่ย ใช่ไหม
ใช่แล้วน่าจะโสด
น่าจะใช่แหละโสดเหรอเนี่ย
ใช่แหละ
ระหว่างแบบขับรถไปก็คุยไปได้นะก็ลองดูแล้วกัน
ได้ค่ะ
จริงพวกผม
ใช่
ใช่ครับ
ปิดหูพวกผมปิด
เหรอพี่
คนสวยลองดูเลยพี่สาว
หูปุ๊บ เราปิดหูถูกไหมพวก
เฮ้ยขอปิดหูแล้วกันนะครับผมไม่ได้แอบฟังนะแต่ปิดหูแล้วกัน
หนูไม่ชอบรุ่นเบบี้ชอบรุ่นพ่ออะ
ก็บอกว่าไม่เอาไม่อยากเจ็บท้องแล้ว
ชอบรุ่นพ่ออะพี่เป็นพ่อหรือใช่ไหม
ไว้ก่อนเลยครับไว้ก่อนเลย
ผมเสียงเหมือนเด็กกระโปรงออก
พี่ชายผมสนใจในตัวพี่อ่ะ
พี่มีหวานใจหรือยัง
ไม่เกี่ยวกับผมครับ
ยังเลยครับยังเลย
อุ้ย
ทำไมไม่มีหวานใจไม่มีใครเอาหรือ
โอ้โห
<laughs>
ไม่เอามากกว่าครับผมไม่เอาเขา
ง่ายๆคือเขาอยากจะรอคนแถวนี้แหละ twintail อะ
จริง
ผมสีน้ำดำม่วงน้ำเงินม่วงๆเงี้ยใส่วงใส่แว่นอะไรเงี้ย
จริงใส่แว่นใช่ จริง
ใช่กูชงเต็มที่
ใส่ชุดแบบ
เพื่อเจ๊
คล้ายๆแบบชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่
ใช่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 
พี่ชอบเด็กก็เปล่าถ้าพี่ชอบเด็กหนูก็ได้อยู่นะ
เข้าทางซะด้วยและซึ่งพี่สาวของเรานั้นก็พามาบูชานั่นเองครับผมแต่ว่าเราบูชาไปแล้วนะครับผมได้มาม่ามานั่นเองและที่สำคัญกว่านั้นครับผมเราก็เจอกับเหล่าคณะสงฆ์วันเข้าพรรษานั่นเองครับเพราะว่าแอดมินนั้นไม่อยู่ครับผมทำให้ไม่สามารถแต่งตัวได้ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับผมฮะ
ดีได้แต่งตัว
<laughs> เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับพวกนาย
พี่
อะไรอ่ะ
เกิด <laughs> อะไร
บูชายังไง
หัวร้อน
ขึ้นเนี่ย
อ่ะ
เต็มเลย
อุ้ยบูชา
ใจ
เอาไม่ได้แต่งตัวกันเลยเหรอ
แล้ว พี่มันบังอ่
ใช่ครับใช่ครับ
พี่
ะ
ยังไม่ได้แต่งตัวเลยครับ
ผมไม่ได้บอกผมเกยตื้นมา
นายกไม่อยู่
โอ้โห นึกว่ามาจากที่เดียวกันนะเนี่ย
ไม่ เป็น
พี่เสียใจด้วยเด้
พี่เลยพี่เรา
เฮ้ย
อนายกไม่อยู่สักคนเลยพี่
บนต้นไม้
ผมได้มาม่า
ก็นั่นแหละฮะคุณดูฮะกลายเป็นแฝดโล้นกันหมดเลยนั่นเองครับผมคุณดูฮะช่างน่าสงสารจริงๆ
โล้นที่ไหนก็ยังมีผมอยู่ข้างๆนะครับ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรครับน่ะ
มุกอะไรอ่ะ คนที่หัวล้านนี่สนใจเข้าแก๊งผมหรือเปล่าครับผม
สนใจสนใจ
เฮ้ย
สนใจครับ
ชื่อแก๊งสกิบิดี้นะครับผมฮะ
เข้าครับเข้าครับ
เฮ้ย
พี่ไทยเลย
อยากดอบดอบอะครับ
สกิบิดี้ครับผมฮะใครเข้ามาเลยครับผม
อยากดอบดอบเย็ดเย็ด
เทสแก๊งนี่ต้องร้องเพลงให้จบนะ
คนนี้คนนี้
<laughs>
เอ้ยผมคงคิดถึงพวกนายแย่เลยเจอกัน
ได้
กลับ
รับรอง
นะเพื่อนๆ
กลับไปไหนอะพี่
เจอกันเพื่อนหัวโล้น
บ๊ายบายนะเพื่อนๆชาวโลก
50,000 รอบละ 500,000นะเว้ย
บายบายเพื่อน
เด็กเอ็นน่ะ
จะคิดถึงนายนะ
คิดถึงเหมือนกันบายบาย
กลับหลาดแดงใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเพื่อนเจอกัน
เจอกัน
เจอกัน
บายบายไป
กลับหลาดแดงใช่ไหม
นายทำ quest หรือยังนายทำ quest หรือยัง
ตรงเลยนะพี่ห้ามเลี้ยวเนาะ
เดี๋ยวดิ
อ๋อโอเค
ตามทางอ่ะตรงตามทาง
<laughs>
โอเคโอเค
อย่าให้พี่สาวคนสวยสั่งได้ไหมนายต้องรู้งานกว่านี้
ใช่ ได้เขาข้างหน้าไหม
อ่า
ขึ้นเขาไปเลย รถคันนี้ขึ้นไหว
เขา
เขาฝั่งขวา
ขึ้นเขา
เขาบอกว่าเขาข้างหน้าเขาฝั่ง
อ๋อโอเคโอเค
นายรู้จักซ้ายขวาหรือเปล่าเนี่ยฮึ
อ๋อโอเคขึ้นลูกนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่สาวนั้นพาเราไปทุกที่ที่มีการทำ quest ที่ผู้เล่นใหม่สามารถจะทำได้ครับผมเป็นการฟาร์มรูปแบบหนึ่งด้วยเช่นกันและซึ่งนั่นก็คือของต่างๆที่อยู่ตรงหน้า quest นั่นเองครับผมก็ดูฮะพี่สาวว่าหากเอาไปขายแล้วก็น่าจะคุ้มกว่าและการที่เราจะทำ quest แบบนี้นั้นมันจะต้องมีรถเร็วด้วยนะคดูฮะซึ่งตอนนี้เรามีแต่รถกิโลซึ่งไม่รู้ว่าจะโดนยึดตอนไหนด้วยเพราะว่ามันอยู่แค่30วันนะคดูฮะอีกอย่างคือมันช้าด้วยนั่นเองครับผมก็เด้อแต่ตอนนี้เหมือนว่าเราต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นั้นเซิร์ฟจะรีแล้วนั่นเอง จะรีเซิร์ฟแล้วอุ้ยหมูเต็มเลย
30 นาที พวกเองเก็บไม่ได้หรอกพวกเองไม่มีบัตรน่ะ
ง่าว
บัตรมันใช้ทอง100 ก้อนทำอ่ะ
อ๋อ100 ก้อนเลยเหรอ
มันต้องใช้บัตรอะไรอ่ะ
บัตรข้าวหมูครับ
โอ้โหมีบัตรค้าหมูด้วยแต่เราเรียกพี่สาวคนสวยมาสนานเรายังไม่รู้จักพี่เขาเลยคนว่าชื่ออะไรครับผมว่างั้นแล้ว ขอถามชื่อหน่อยก็แล้วกันเผื่อสักวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสตอบแทนบุญคุณก็เป็นได้ผมยังไม่รู้ชื่อพี่สาวเลยอะพี่ชื่ออะไรอะครับผม
ชื่อนิทานไง
ฮะ
นิทานไง
นิทาน
นิทาน
อืม
อ๋อพี่นิทาน คนสวยนิทานสุด
นี่
ใช่
สวย
สุดสวย
ใช่เออสุดสวยใช่ใช่
ใช่นิทานสุดสวย
สวยสวยสุดในประเทศตอนรี เอ้าผมผิดอะไรพี่
<laughs> แต่พี่สาวนิทานเขาน่ารักนะเขาพาเราไปทำ quest นะครับผมก็ดูฮะ น่ารักมาก
พี่ชายใหญ่พี่ชายใหญ่ถอดรองเท้าได้ไหม
ครับผม
มันไม่หายมันไม่หายพี่
อะไรพี่
หน้าผมแก่อยู่แล้วครับอันนี้
ไม่หาย
อ๋อ
โลกด่าวะเนี่ย
<laughs>
พาไปไหนแล้วเนี่ย พามาทำไมกันที่เรเบล ไปไหนอะ <laughs> ไปไหนน่ะ
อ๋อพี่ชายใหญ่คิดสั้น
<laughs> ลงกระโดดทำไมก็ไม่รู้ แต่เราคราฟไปแล้วก็คือตู้นะกุญแจตู้แต่คิดว่าน่าจะน้ำเลยน่าจะได้แล้วนะครับผมอันนี้พี่สาวเขาพามาทำหมดเลยคุณดูฮะโคตรสุดนะครับผมพี่สาวนิทาน
เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วปะ ไปรับ quest ครับ
เรียบร้อยครับผม
รับ quest
เดินทางกันต่อ <laughs> ส่ง quest หูได้ quest โคตรเยอะฮึบ แล้วก็นี่อีก5อัน ปั๊มยา painkiller โอเคแล้วก็นี่อีก50อัน My God โอเคหุยได้เยอะนะ
เหลือใครที่ยังไม่ได้ชุบ
เก็บองุ่นอีก1อัน
นาย
ผม
เหลือนายอ่ะมา
สวยเลยแล้วก็ เล่โอ้โหพี่สาวขอบคุณมากครับผม
ไอ้คน
มียาชุบมียาปั๊มกันไหม
ร่ำรวยเงินทอง
มีผม
ฮึบ แล้วก็นี่อีกนะครับผมที่ชุบชีวิต โอเค
รับเสร็จยัง
เรียบร้อยรับเสร็จแล้วคร
เพื่อนั
บ ตอนแรกผมคิดว่าการทำ quest นั้นนะครับผมก็ดูฮะมันจะจบแล้วแต่ว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่านั้นเองครับผมซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจมากครับผมฮะเราอาจจะมาทำใน EP หน้าถ้าเกิดมีโอกาสนะครับผมก็คือ Battle Pass นั่นเองและซึ่งพี่สาวกำลังพาเราไปยังเรเบลบนนะครับผมเพื่อที่จะไปส่ง Battle Pass นะครับผมฮะ
เปิดกระเป๋าได้ปะ10 นาทีอ่ะ
มันจะไม่ให้เปิดกระเป๋าเหรอครับผม
ใช่ใช่มันจะไม่ให้เปิดกระเป๋าอ่ะเปิดได้ไหมตอนนั้น ไม่ได้แล้วเหรอโอ้ยถ้าเปิดกระเป๋าไม่ได้ไม่ต้องรับนะ มันได้ของเยอะบล็อกวอลก็เท่าไหร่นะ300,000แล้วปะ บล็อกวอลอ่ะอย่ารับนะอย่าเพิ่งกดรับนะ มันไม่เข้าตัวนะบอกก่อน
ตรงนี้เหรอ Battle Pass อุ้ย สูงขั้นสูงนั่นแหละครับว่าเหมือนว่าจะมี Battle Pass ด้วยนั่นเองครับผมคนดูฮะซึ่งบอกเลยว่าน่าสนใจมากอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเติมยังไงวะไอเกมนี้
เนาะ
ขออนุญาตเก็บของกันแล้วกัน
ไอพี่อูดพี่เบอร์อะไรพี่
909575
โอเค
โอเคขึ้นแล้วน้อง
เออเออ พี่จำชื่อผมได้ไหมเนี่ย
ก็เนี่ยเอาของไปขายอ่ะ
ว่าแต่เองชื่ออะไรน้อง
โอเคผมไม่รอละ
อยาก
<laughs>
พี่ลืมแล้วว่ะ
อยากเอาของให้ขายนะแต่ว่าขายได้
สกอตพี่สกอต
มันเปิดกระเป๋าไม่ได้แล้วอะ
สกอตพี่จะเมมสกอตไว้แล้วกันนะน้อง
อันนี้พี่จะนอนตัวไหนครับเนี่ย
โอเคครับ
งั้นว่าเดี๋ยวเราเมมเบอร์สกอตไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะและเนื่องจากว่าอีก5นาทีมันจะรีเซิร์ฟแล้วนั่นเองครับผมก็ดูฮะเราก็เลยไม่ทำอะไรแล้วก็คืออยู่ที่นี่เลยนะครับผมเพื่อจะรอรีเซิร์ฟนั่นเองจริงๆแล้วผมก็ไม่เข้าแล้วนะคนดูเพราะว่ามันก็6 โมงเช้าแล้วนะเราก็เลยคุยเล่นรอๆกันระหว่างที่จะรีเซิร์ฟนั่นเองซึ่งก็ได้รู้ว่าพี่สาวคนนี้นั้นเป็นลูกของรุ่นใหญ่แต่คือพ่ออยู่แก๊งไงใช่ไหมล่ะ
เก่าแก่
พ่อทำการที่กลาดฟ้าครับไม่ใช่แก๊งครับรองลงมาจากแอดมินครับ
โอ้โห
นั่นแหละพี่รุ่นใหญ่พี่
รุ่นใหญ่นี่หว่า
รุ่นใหญ่รุ่นโตเลย
รุ่นใหญ่นี่หว่า
ไปหาพ่อหนูได้นะ
นั่นแหละพี่ก่อขาเยอะๆพี่
เป็นสภาเหรอ
พ่อเป็นทะเบียนราษฎร์ครับ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ก็เหมือนสภาแต่ที่นี่เขาเรียกทะเบียนราษฎร์
งาว
อ๋อ
กันเจอกัน
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
เกินครับ
ไว้เจอกันครับ
ครับ เจอกันครับ
บ๊ายบายเจอกันเนาะโอ้ที่นี่ไม่ได้ติดดาวอะไรไว้เลยหาไม่เจอช่างมันเถอะ
ออกเลยแล้วกัน
เจอกันเจอกัน
โอเคครับผมออกเกมมาแล้วฮะคนดู ได้เรียบร้อยครับผมคนดูฮะเอาว่าคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอสลับเกม FiveM ซึ่งวันนี้เราไปทำอะไรหลายอย่างเลยเกือบจะโดนจ้วงเกือบจะกระทืบด้วยนะครับผมฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย